อ่ะต่อนะคะ ก็จะได้เป็น tau หนึ่ง dt สอง t by dt บวก t สอง t เท่ากับ k หนึ่ง t หนึ่ง t บวกกับ k สอง t สี่ t เป็น deviation variable แล้ว ใช่ไหม คุณก็จับ take Laplace เข้าไปทั้งสองฝั่งเลย เพราะคุณมี zero initial boundary condition นะคะ ฉะนั้นคุณจะ take Laplace ได้รูปสมการที่สบายๆ ไม่มีอะไร ดูง่ายๆอ่ะจับย้ายข้างสมการเป็นสมการที่เท่าไหร่คะห้าอ่าจำตัวอย่างที่เคยสอนก่อนหน้านี้ได้ไหม ที่ไม่มีรีไซเคิล ตอนที่ไม่มีรีไซเคิล คุณจะไม่มีเทอมนี้ถูกไหมคะ คุณจะมีแค่อ้าวทำไมมัน ที หนึ่งเนี่ย คุณจะมีแค่ว่า output ที สอง สัมพันธ์กับ input ที หนึ่ง อย่างไร แล้วพอคุณไป derive อีกอันหนึ่ง คุณก็จะได้ว่า output ที สี่ เป็นฟังก์ชันกับ ที สาม และ ที สอง อย่างไร แล้วคุณก็เอามันไป relate กับ ที หนึ่ง โดยใช้สมการนี้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว มี ที สี่ แสดงว่าถ้าอุณหภูมิ สี่ เปลี่ยน สอง เปลี่ยนไหม เปลี่ยน เห็นไหมมันต่างแล้วนะ มันต่างแล้ว อ่ะ ต่อไปไปทำ unsteady state energy balance ถังใบที่สอง A P A N C E อ่ะก็ไปดูถังใบที่สองมี in กี่ตัว สองครูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะถังใบที่สองมี in กี่ตัว สองตัวมี out หนึ่งตัวนะคะ คุณก็จะได้เป็น rho F สอง H สอง T ใช่ไหม in ตัวที่หนึ่งบวก in ตัวที่สองเขาใช้ F D ป่ะ อืม แล้วก็เราใช้ X สามเพราะมันเป็น T สามลบกับ out ก็คือ rho ครูเขียนเป็น F สี่ ก่อนนะ เอฟ สอง ทราบแล้วใช่ไหมเราเคยทำ เอฟ สอง ไว้ เรารู้ว่า เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวกกับ ศูนย์จุดสอง เอฟ บี ใช่ไหมคะ เอฟ สี่ เอาเข้ามา เอฟ สี่ มี เอฟ สอง เข้ามากับ F กับ เอฟ บี เข้ามาถามว่า เอฟ สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ สี่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ F อะไรนะ เอฟ สอง บวก เอฟ บี เห็นไหม นั่งฟังครูฟังรู้เรื่องใช่ไหมวิชภูมิ เนาะ ฉะนั้น เอฟ สี่ จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง บวก เอฟ บี เอฟ สอง รู้ไหม รู้แล้ว เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวก ศูนย์จุดสอง เอฟ บี นะคะฉะนั้น เอฟ สี่ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวก หนึ่งจุดสอง เอฟ บี หรือ หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวก เอฟ บี นั่นเอง มีอะไรอีกเนี่ยที่เราไม่รู้ เอช สอง รู้แล้ว เอช สาม ยังไม่ได้ทำ เอา เอช สาม มีค่าเท่ากับ ซี พี ที สาม T ลบ T reference ใช่ไหมสี่เรามีแล้ว เอา ยู สอง T มีค่าเท่ากับ ซี วี ที สี่ T ลบ T reference ใช่ไหม เราเขียน ยู สอง เพราะมันเป็นถังใบที่สอง นะคะ อุณหภูมิในถังใบที่สองพอผสมออกมาแล้วมันเท่ากับ ที สี่ แล้วมันก็ไหลออกไปจากถัง ใช่ไหมคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันถูกรีไซเคิลกลับไปที่ถังใบที่หนึ่ง อ่ะ ต่อเลยเนาะ ฉะนั้นเราได้ทุกค่าแล้วอ่ะก็ได้เป็นโล เอฟ สอง คือ เอช สอง คือ บวก โล เอฟ บี เอช สาม คือ ลบ โล เอฟ สี่ คือ บวก เอฟ บี ใช่ไหมคะ ซี พี ที สี่ ที ลบ T reference มีค่าเท่ากับ โล วี สอง ซี วี ดี T สี่ T by dt เป็นสมการที่ เจ็ด มีโรทุกอันเลย เอาหารออกไปให้หมดได้เลยนะคะ ซี วี กับ ซี พี มีค่าใกล้เคียงกัน เราจะได้ไม่ต้องเขียนเยอะ ก็ตัดกันไปได้หมดนะคะ ฉะนั้นจะเหลือแค่ เอฟ เอ บวก ศูนย์จุดสอง เอฟ บี ที สอง T ลบ T reference บวกกับ เอฟ บี ที สาม T ลบ T reference ลบกับ หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวก เอฟ บี ที สี่ T ลบ T reference ใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ วี สอง D ที สี่ T by dt เป็นสมการที่แปด พิจารณาสภาวะเริ่มต้นเป็นสภาวะคงตัว เพราะเราจะเปลี่ยนให้มันเป็น deviation variable เป็นสภาวะคงตัว ก็ได้เป็น หนึ่งจุดสอง เอฟ เอ บวก ศูนย์จุดสอง เอฟ บี ที สอง bar ลบ T reference ที สาม bar ลบ T reference ที สี่ bar ลบ T reference เท่ากับศูนย์เป็นสมการที่เก้า เอาแปดตั้งลบด้วยเก้า ก็จะได้เป็น เอ่อ ที สอง T ลบ T bar ที สอง bar บวกกับ เอฟ บี ที สาม T ลบ ที สาม bar ที สี่ T ลบ ที สี่ bar เท่ากับ วี สอง D ที สี่ T ลบ ที สี่ bar by dt เขียนมันให้อยู่ในรูป deviation variable นะคะ ที่เรากำหนดไว้ ก็จะได้เป็น เท่ากับ อ่าเสร็จละ output คืออะไรคะ ตัวไหนคือ output ที สี่ ฝั่งนี้มี ที สี่ ไหม ทำไงคะ ย้ายไปไว้ฝั่งเดียวกัน อ้าวย้ายเสร็จแล้วทำไงต่อ ทำ ใช่ไหม ทำสัมประสิทธิ์หน้า ที สี่ เท่ากับหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นทาวสอง K ไปกี่ K ละ สอง K ก็เป็น เค สาม กับ เค สี่ อ่ะ นะคะ ทาวสองมีหน่วยเป็นทาวสองไหมเนี่ย มีหน่วยเป็นเวลาไหม ปริมาตร หารด้วยปริมาตรต่อเวลา ได้มีหน่วยเป็นเวลาถูกต้องไหม ถูกต้อง เค สาม เค สาม มีหน่วยเป็นอะไรคะ ดูจากที่เรา derive ออกมาได้ก่อนนะ หน่วยคือ อัตราการไหลเชิงปริมาตรหารอัตราการไหลเชิงปริมาตร ไร้หน่วยค่ะ dimensionless เค สี่ อ่ะ ก็เป็น dimensionless เหมือนกันเนาะที่เรา derive มา จริงไหม dimensionless อ่ะ เค สาม เป็นสัมประสิทธิ์หน้า ที สอง นะคะ ตัวนี้ input คืออะไรคะ input คือ ที สอง output คือ ที สี่ นะคะ เขาบอกว่า เค สาม เนี่ย หน่วยมันจะต้องมีหน่วยเป็นหน่วยของ output หารด้วย input output คือ ที สี่ ที สี่ มีหน่วยอุณหภูมิ input คือ ที สอง ที สอง มีหน่วยอุณหภูมิ อุณหภูมิ อุณหภูมิตัดกันก็กลายเป็น ไร้หน่วย ก็ถูกต้องที่เราทำมาถูกต้อง ของ เค สี่ หน่วย เค สี่ ก็จะเป็นหน่วย output หารด้วย input ซึ่ง output ตัวเดียวกันเลยคือ ที สี่ input ของ เค สี่ คือ ที สาม อุณหภูมิหารอุณหภูมิก็เป็น ไร้หน่วย ถูกต้อง เครื่องหมายบ้าง ดูเครื่องหมาย ที สอง คืออุณหภูมิจากถังใบที่หนึ่งมาเข้าถังใบที่สอง ถ้า ที สอง อุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิ ที สี่ เป็นไงคะ สูงขึ้น แสดงว่าเครื่องหมายที่ derive ออกมาเป็นบวกถูกต้องไหม ถูกต้อง ที สาม เป็นอุณหภูมิของสาย B เข้าถัง ถ้าอุณหภูมิ ที สาม สูงขึ้น อุณหภูมิ ที สี่ จะเป็นยังไง สูงขึ้นด้วย ฉะนั้นเครื่องหมายที่ derive ออกมาได้เป็นบวกทั้งคู่ เป็นไงคะ ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยเสร็จแล้ว ถ้ามาได้ถึงตรงนี้นะ ถูกแน่นอน มาให้ถึงนะ อย่าเผลอหลบข้างทางนะ อืม แล้วก็ take Laplace สองข้างเลย ถูกไหมคะ เพราะคุณตอนนี้คุณมีตัวแปรเป็น deviation variable ฉะนั้นคุณได้ zero initial boundary condition แล้วนะคะ ย้ายข้าง โอ้ยมาถึงตรงนี้ทุกคนเขียนคล่องหมดไม่ต้องดูของครูเลยด้วย ใช่ไหม เป็นสมการที่เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่สิบยังสิบแล้ว ที สี่ ที่เป็น output ตัวสุดท้ายเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ input ที หนึ่ง กับ ที สาม ยัง ยังได้ ที สาม อย่างเดียว ตัวนี้เป็น ที สอง อยู่แสดงว่าตัวนี้ยังตอบไม่ได้ คุณต้องเอาสมการที่เท่าไหร่นะคะห้าแทนห้าในสิบห้าเนี่ยมันคือ ที สอง นะคะจะได้อย่างนี้ อ่ะจะได้แบบนี้ขึ้นมา ใช่ไหม คูณกระจายเข้าไปเลย ที หนึ่ง เอส เค สอง เค สาม เนาะ คูณอยู่กับ ที สี่ ใช่ไหม แบบนี้คุณเห็น ที หนึ่ง ที สาม ตอบได้เลยไหม ตอบเลยได้ไหม ตอบเลยดีไหม ไม่ได้ไม่ดี นะใครตอบดีแปลว่าไม่ฟัง เพราะอะไรคนตอบไม่ดีทำไมถึงรู้ว่ามันไม่ดี เพราะว่ามันยังมี ที สี่ อยู่ตรงนี้อยู่เลยคุณมี ที สี่ อยู่สองฝั่งไม่ได้คุณจะต้องจับมันย้ายข้างไปอยู่ฝั่งเดียวกันให้หมดก่อน นะคะก็จะได้เป็น เหมือนเดิมหาคอรนอคูณขึ้นไปนะคะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมา